อธิษฐานอะไรเขาห้ามบอก ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ขอบคุณทุกคนนะครับ มาร่วมงานวันเกิดนะครับขอบคุณมากๆเลยครับโหวันนี้เหมือนเป็นวันรวมญาติเลย
กี่ปีลูก
ความจริง ปีนี้อายุ21ครับ21 แล้ว
อ๋อไม่แม่ทั้งหมดเนี่ยกี่ปี
โอ้โห
1,800 ปี
เกินนับตา ขอบคุณทุกคนมากๆครับรักทุกคนเหมือนเป็นครอบครัวเลยอยากให้อยู่กันเป็นนานๆนะครับขอบคุณมากๆที่มาร่วมงานแล้วก็จัดงานให้นะครับขอบคุณรางวัลของขวัญมาอวยพรทุกท่านนะครับ
รักหนูครับ
รักทุกคนครับที่หวังได้ครับ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
นั่งได้นั่งได้นั่งได้
ถ่ายวิดีโอ
โอเค
โอ้ย
อันเปลี่ยนท่าบ้างก็ได้นะลูก บัวบงบัวบงบัวบานอะไรก็ทำไปลูกไป บัวตูมบัวบานอะไรก็ทำไปลูกไป อันไหวโอเคด้วยลูกไหวโอเคไหวโอเคหนึ่งสอง หัวใจด้วยลูกหัวใจ อ๋อไม่ใช่ เอาหัวใจ หัวใจด้วยลูกหัวใจ หัวใจนั่นแหละ แก้มด้วยแก้มด้วยแก้มด้วยลูก ว่านอนสอนง่าย เซลฟี่ป่ะ